ดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาดูดอกไม้ป่ากันนะคะ แต่ว่าเป็นดอกไม้กล้วยนะคะ ตามมาค่ะ
ดอกไม้กล้วย
เนี่ยค่ะ แต่ว่ามันเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งค่ะ
เออ อืม
มันไม่เหมือนกันนะคะ
กล้วยไม้ป่า
เพราะว่ามันคือดอกไม้ป่าค่ะ
กล้วยไม้ป่า
อีกชนิดหนึ่งมันก็จะอยู่สูงมากเลยค่ะ
เนี่ยแปรงสีฟันต้องมาดูเนี่ย
แปรงสีฟันอีกค่ะ
เนี่ย
อันนี้ค่ะ
แปรงสีฟันนี่
พ่ออีกก่อน อันนี้ค่ะ อันนี้ จะเป็นอีกชนิดหนึ่งค่ะ แต่ว่าไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน แต่อันนี้ก็ไม่เหมือนกัน อีกชนิดหนึ่ง แต่อันนี้ก็ยังเล็กอยู่นะคะ ยังเล็กอยู่เหมือนกัน แต่
นู่นรูไปนู่นโอ้ตกลงมาในนี่แล้ว
อันนี้ จะเป็น ของดอกไม้นะคะ เดี๋ยวไปดูแปรงฟันกันค่ะ
ลงมาเลย
ดอกไม้แปรงฟันนะ
ว้าย
ดอกไม้แปรงฟันอยู่นี่ค่ะเฮ้ย
แปรงสีควัน
ดอกไม้สีฟันค่ะ
แปรงสีควัน
แปรงสีฟันค่ะ นี่ค่ะ
ลูกหมาหล่นลงมาในนี่แล้ว
หมดยังคะ
ยังค่ะ เดี๋ยวยังมีอีกนะคะ
แปลกนะ ตกน้ำ
เนี่ยค่ะ ของลูกต้นสตอนะคะ
ฝักไม่รุ่ม
แต่ตัวนี้ มันคือต้นสตอ วันนี้พวกเราก็จะรอก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ